ใส่ไป เอ้ยอุ้ยได้ด้วย <laughs> ทีนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น combo ที่ค่อนข้างดี ที่ทำให้ และแรงมาก <laughs> นั่นก่อขั้นหนึ่งนะน่ะ
ร้านจิ๊บจ๊อยเติมเกมนะร้านเติมเกมมือถือที่ได้ราคาถูกสะดวกเติมไวบริการดีถูกใจแน่นอนนะครับเพียงแค่สอบถามทางเพจแคปรูปราคาในเกมที่ต้องการแล้วก็โอนนะครับเรียกได้ว่าเร็วจัดประหยัดจริงเรื่องเติมเกมนะลิงก์จะอยู่ข้างล่างตรง description นะครับ
เดี๋ยวก่อน Netmarble โอ้โห ผมกดปุ่ม emergency อะไรอย่างเงี้ย โอ้มาคุยกันก่อนเลยเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่ผมไม่รู้จะรู้สึกว่าเซ็งหรือรู้สึกเสียใจหรือรู้สึกยังไงดีนะครับ เพราะว่าผมเหมือนโดน Netmarble หลอกนะฮะ เอางี้ดีกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าทุกคนได้ดูใน community ของผมนะผมจะ cap รูปนะครับค่าความสามารถแล้วก็การ์ดแต่ละใบของตัวออสโลเนี่ยว่าทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับ ซึ่งที่ผมแปลออกมาแล้วนะครับ ทั้งในภาษาไทยและภาษาอังกฤษที่ผมไปดูมาใน forum นะมันถูกดัดแปลงภายในช่วงเวลา 3 ชั่วโมงนะพอออกมาเป็นตัวจริงปุ๊บ skill มันไม่เหมือนเดิมอ่ะผมโอ้โหอะไรวะเนี่ย อ่ะมาดูที่ skill แรกนะครับ จริงๆเนี่ยคำอธิบายของเขานะครับในเว็บนะเขาบอกว่าจะลด attack delay stat นะครับทั้งหมด 60% ซึ่งมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับซึ่งผมเนี่ยไปอ่านของอังกฤษมาก็เอ้ยใจชื้นว่าตัวละครตัวนี้มันก็ดูมีอะไรน่าเล่นเหมือนกันนะ เพราะว่าถึงแม้จะลด 60% ก็จริงนะครับ แต่มันตีแค่เป้าหมายเดียว ก็หุยสุดยอดเปิดเกมมาเจอแค่คำว่า attack อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับในเมื่อภาษาไทยเขียนคำว่าลดพลังโจมตีอย่างเดียว ก็โอเค อย่างน้อยภาษาไทยก็แปลถูกก็อ่ะครึ่งๆแล้วกันผมก็ยังไม่ได้แบบว่า Netmarble ขนาดนั้นนะครับมาที่ skill ที่2นะครับ skill นี้จะเหมือนลิเลียเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับคือขั้น 2 ลดเกจ ulti 1 ลูกตัวละครทุกตัวของฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ขั้น3เนี่ยจะลดเกจ ulti 3 อันนั่นเองนะอ่ะทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมหงุดหงิดที่สุดคือ ultimate นะฮะคืออ่ะผมอธิบายความสามารถของมันก่อนแล้วกันนะทำ damage 660% นะครับใส่ศัตรูและก็ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีศัตรู 2 ตัวหรือมากกว่านะครับจะทำ debuff แบบใหม่เข้าไปในเป้าหมายเนี่ย1 turn ซึ่งอันนี้แหละ <laughs> ที่ผมหงุดหงิดใจแปลกๆนะฮะ เพราะว่าในส่วนของรายละเอียดที่อยู่ใน forum ทั้งภาษาไทยและอังกฤษนะครับ เขียนว่า 2 turn ด้วยกันนะ ซึ่งเฮ้ย2 turn มันก็ดูน่าสนใจมากเลยนะ เพราะ turn เดียวจริงๆถามว่ามันโกงไหมมันก็ไม่ได้ถึงกับโกงหรอกผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้า2 turn เนี่ยเรียกว่าโกงได้แน่นอน 100%นะ ผมไม่รู้ว่าระหว่างนั้นเนี่ยเขาคิดว่าเฮ้ยตัวละครมันโกงเกิน nerf แม่งเลยก่อนลงดีไหมไม่รู้อ่ะ มันสะกิดแค้นสะกิดใจมากๆเลยเนี่ยเอามาดูในส่วนของ debuff กันดีกว่านะครับว่าทำไม1 turn กับ2 turn เนี่ยมันถึงสำคัญสำคัญจังเลยนะ debuff ของเขาเนี่ยจะทำการให้ตัวละครที่โดน ulti นะครับออกไปจากสนามนะก็คือเหมือนไล่ออกไปเป็นคนดูอะแล้วก็เราเองก็ไม่สามารถใส่ skill ใส่เขาได้นะครับแล้วก็ทำให้ฝั่งนู้นเนี่ยใช้การ์ดลดลง 1 ใบนั่นหมายความว่าถ้าปกติเขาใช้ได้ 3 ใบก็จะเหลือ 2 ถ้ามี 2 ก็จะเหลือ 1 อะไรอย่างนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอย่างนั้นนะนี่แหละมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงหงุดหงิดนิดนึงนะครับเพราะว่าในเมื่อเขาแปลมาทั้งภาษาไทยอังกฤษเป็น2 turn เอามาจริงเป็น1 turn แต่ไม่เป็นไรครับในเมื่อมันแปลอย่างนี้ยังไงก็ไปเล่น PVP อยู่ดีแหละผมก็คงทำอะไรไม่ได้เนี่ย ทีนี้ทีมของเราที่จัดมานะครับก็จะเป็นทีมที่ rush ulti นั่นเองนะเพราะว่าตัวละครของออสโลเนี่ยผมอยากจะดูจังเลยนะว่า ultimate ของเขาเนี่ยสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับหรือว่าเกิดประโยชน์ได้ดีแค่ไหนนะเพราะเนี่ยทีมก็จะเป็นทีม rush ulti ธรรมดาหรือว่าทีมเร่ง ulti นั่นเองนะครับไปเราไปดูกันดีกว่าว่า PVP ของผมเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะครับ <laughs> โอเคมาตาแรกนะครับเจอเป็นดัตลอสเวน เอทลอซ่าแดงเหรอ แล้วก็ลิเลียนะครับมาแปลกเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะโอเคครับในเมื่อเราอยากจะเล่นออสโลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ออสโลเป็นหลักเลยแล้วกันนะครับ passive ของเขาเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงนะเพราะนั้นเนี่ยผมอธิบายให้ฟังไปเลยแล้วกันนะครับก็คือตัว passive ของเขาเนี่ยอุ้ย ชิบหายแล้ว passive ของเขาเนี่ยจะทำการเพิ่มเกจ ulti ตัวเองตามจำนวนเกจ ulti ที่สามารถลดไปได้นะครับซึ่งหมายความว่าถ้าผมใช้ skill นี้ไป <laughs> น้องจะมาขี้ใส่สนามไม่ได้ โอ้โห อ่ะอย่างที่เห็นคือ ulti เราเต็มแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ใน turn หน้าได้เลยนะแล้วก็ไม่น่าจะโดนขัดได้นะครับเนื่องจากว่าการ์ด3ใบที่เหลือเนี่ยเป็นของดัตลอสเวนล้วนๆเลยนะครับอ๋อเอทลอซ่าเขียวผมดูผิดผมดูสีผิดตลอดเลยนะเขาผสมการ์ดเหรอจริงปะเนี่ย โอเคตั้ง full counter นะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าเราสามารถเก็บเขาได้นะครับ ถูกปะได้ไหมทุกคนคิดว่าคือถ้ามันได้มันจะโกงมากเลยนะครับ <laughs> คือผมรู้แหละมันไม่ได้เพราะมันเป็น debuff ถูกปะแล้วก็เอทาโรซาตอนนี้มันติด การ debuff อยู่นั่นเองนะครับ ใส่ไปเอ้ยอุ้ยได้ด้วยได้ด้วย <laughs> อยู่เหนือกฎเกณฑ์ว่ะอย่างเอาเรื่องโอ้โห เฮ้ยเขามานะครับบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆจะฮิวเหรอไม่ฮิวนะครับเอาฮิวเฉย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วผมลืมเขามีลิเลีย ultimate เบาๆนะลูกนะเอ้าไม่มี ultimate ด้วย เรายังไปต่อได้นะ ตีใส่ใครดีนะเราตีใส่เอทโรซ่าแล้วกันนะครับอุ้ยไม่ผมว่าเราตีใส่ลิเลียนะครับเผื่อว่าเขาตีเราไม่เข้าโอเคไหมแล้วก็แช่แข็ง ดัตลอสเวนเข้าไปนะครับ โอเคฝาก debuff ไว้ในกายเธอแล้วแช่หิน Fossilization ทีนี้เนี่ยเขาก็คงไม่มีการ์ด heal แล้วนะครับถ้าเขาจะมีการ์ด heal อีก2ใบเนี่ยก็จะดูโชคดีเกินไปนะครับ อันน่าผสมการ์ดลิเลียแล้วใช้เป็นลดเกจ ulti นะฮะ โอ้โหถือว่าโชคยังมาถือว่าโชคยังมา โอเคทีนี้เนี่ยเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างลำบากลำบนแล้วนะถ้าโอ้โห โอ้โห ยังโคตรเอา เราฮิวไหมผมว่าเรายังไม่ได้จำเป็นต้องฮิวนะครับเราลดเกจ ulti ได้แล้วเราก็แช่เขาต่อฮะ <laughs> Evasion Arrow จะไปลูก ถ้าท้องเสียบมันอยู่ เอ้ยผมลืม เขาตั้ง full counter ไว้ผมลืมดูเฉยเลยอ่ะเขามีการ์ดทอง3ใบนะครับอันนี้คือสิ่งที่ค่อนข้างน่ากลัวนะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการ์ดแรกของเขาจะแรงนะครับ2การ์ดที่เหลือจะค่อนข้างเบา เพราะว่าจะติดบัญญัติของเอทอลซ่านะครับเพราะนั้นก็เบาได้เบาลูกเฮ้ยติดบัญญัติตัวเองอย่าตีเดี่ยวนะนั่นแหละผมรอด เฉย <laughs> รอดเพราะบัญญัติ <laughs> Oh my god ผมว่าเราน่าจะพอได้แหละมั้งถูกไหมเราฮิวขึ้นมานะครับ ultimate หนึ่งรอบนะแล้วก็ใช้ฮอกตีซึ่งฮอกตีค่อนข้างแรงอยู่แล้วก็เอทอลซ่าไม่ได้ full counter นะครับ ก็หวังว่าจะรอดนะ ฮิวดิ เลือดเต็มนะฮะแล้วก็จัดไป ultimate ยูราเซไน <laughs> ตายนะตายนะผมขอร้อง โอ้โหมึงไม่ชี้สองรอบเรา เอาเลยฮะผมบอกเลยนะครับว่าถ้าลิเลียมีการ์ด heal นะฮะหรือว่าการ์ด cleanse เนี่ยทีมผมแตกเลยนะครับแต่ว่าถ้าเขาใช้ ulti ก่อนผมรอดนะมาลุ้นกันด้วยกันนะเอา ulti ครับผมทีมผมไม่ตาย <laughs> ตานี้ถือว่าออสโลค่อนข้างจะช่วยทีมเราได้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเพราะว่า มันดันไล่คนออกได้อะทั้งที่เขามีการ debuff นะครับค่อนข้างน่าสนใจทีเดียว ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาติดบัญญัติแล้วก็ติด attack ที่ลดไปเพราะนั้น เบาๆฮะเบาๆฮะ <laughs> อุ้ย
今ここに降臨。
ลดเกรดผมไม่ได้ ทำไมเป็นคนอย่างนี้นะ โอเคในเมื่อเขาลดเกรดของผมนะครับผมก็จะให้เขาคืนไปนะครับกับสิ่งที่เขาทำกับผมไว้ นะฮะ <laughs> จริงๆผมไม่ต้องแช่ก็ได้นะเอาตามตรงอ่ะผมว่าผมตีเขาก็น่าจะตายแต่แช่ไปเลยฮะแล้วเราก็ฮิวเลือดเต็มอีกหนึ่งรอบแล้วกัน มา Fossilization อ้าวพอดีครับ โหดีนะ ดีที่รอบคอบ <laughs> โหถ้าผมตีปกติไปนี่ตายแน่ๆโอเคใน turn ของเขาเนี่ย แล้วการ์ดผมก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าใน turn ต่อไปเราสามารถที่จะใช้การ์ดหมู่แล้วก็ตีลอสเวนเอ้ยมันบอกว่าแช่แข็งลอสเวนได้ โอ้โหยังเบา <laughs> พยายามจะเก็บเกรด ulti นะครับ แต่ <laughs> ตีหลักร้อยอะ เก็บเกรด ulti ไม่ไหวนะครับเราใช้การ์ดปวดท้องมนุษย์ยูไปนะครับแล้วก็เราลด damage ไอ้นี่ไปแล้วก็แช่แข็งลอสเวนไว้แล้วกันนะครับ ไป ปวดท้องมนุษย์ยู พุ่งชน attack relate stat เอ้ย attack ลดลงนะครับ จะบอก relate stat ทำไม แช่แข็งไป ในตาหน้าเรามี ulti แล้ว ซึ่งลิเลีย ไม่ใช่ลิเลีย <laughs> ผมพูดผิดอีกแล้ว ชื่ออะไรนะ ผมลืมเขาตลอดเลย เมอร์ลิน ก็ต้องมาลดเกรด ulti ผมอยู่ดีถูกไหม เอามี perfect kill อย่างเดียว เอาแล้ว เอาแล้ว <laughs> เราฮุบเมอร์ลินไว้นะครับ แล้วก็ใช้การ์ดนี้ เราค่อยแช่แข็งนะครับ ออสโลเขมือบมันไปอยู่ข้างสนามไป แล้วก็แช่แข็ง Fossilization <laughs> ลองดีๆฮะ ข้างนอกมีเมอร์ลินยืนอยู่คนหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ <laughs> เมอร์ลินเป็นคนเชียร์ไปแล้ว <laughs>
Hello.
มาเรียบร้อย นานเลยเนี่ยตานี้เนี่ย มากับตาที่2นะครับ เนื่องจากว่าตาตะกี้เนี่ยเล่นนานมากเลยนะ ผมเลยลองเปลี่ยนตัวละครเข้ามาลองเล่นดูนะครับ ซึ่งเอาตัวเคียว แล้วก็เซลล์ดิแดงเนี่ยมายืนประสานกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะ ถูกไหม คิดเหมือนผมหรือเปล่าใช่ไหมโอ้โห ใครคิดวะเนี่ยเราน่าจะต้องกำจัดสิ่งที่น่ากลัวออกไปก่อนนะฮะ เราตีหมู่ไปเพราะว่าเขามีตัวนี้ด้วย แล้วก็อ่ะลด Attack ไปนะครับ reset passive ปึ๊กกึแรงไม่ใช่ย่อย แรงไม่ใช่ย่อยโหแล้วการ์ดอย่างมา โอ้โห โอเค ถึงแม้ว่าการลดเกรดของเราจะไม่มานะครับ แต่ก็ไม่น่าเป็นไรนะ ผมว่าใน turn ต่อไปเนี่ยเราน่าจะฆ่าเขียวได้แล้วนะ อุ้ย เบาปะล่ะ เบาปะล่ะ อุ้ย อ่ะโอเค ถ้าคุณจะทำอย่างนั้นละก่อนนะ <laughs> เราใส่ไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็จัดไป จัดไป เราจะค่อยๆลด Attack ของเขาทีละตัวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า Escanor ของเขาเนี่ยเป็น damage หลักอยู่แล้วนะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่กำจัด Escanor ได้โดยการที่ลด Attack ของเขาไปเนี่ย ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราสามารถตัดกำลังฝ่ายเขาได้ค่อนข้างดีนะครับ เนื่องจากว่าเป็น Escanor แดงก็น่าจะตีแรงเหมือนกันนะ <laughs> และเขา Super Awakening 4 ดาวด้วยนะครับ ดูจากกรอบตัวนี้ได้เลยนะ เค เรามีลดเกรด ulti แล้วนะครับ เพราะนั้นใน turn ต่อไปของเราเนี่ย เราสามารถเก็บเกรด ulti ของฮอกได้เต็มที่เลยแล้วพยายามตีเคียวนะครับ แต่โอ้ได้อ้าวโอ้โหผมกะจะ มากับตาที่3นะครับ ตาสุดท้ายแล้วนะโอ้โหเจอทีมยอดมนุษย์หรือเปล่าเนี่ยโอ้สองคู่ผัวเมียไม่พอแล้วโอ้ยคานอมายืนข้างด้วยนะครับเรียกได้ว่าไม่ให้เกียรติผมเลยนะเนี่ยโอ้โหไว้หน้าไม่ได้แล้วนะครับ อย่างนี้ บอกเลยว่าใส่ยับใส่ยับจริงเราไม่ต้องรีบตีถูกไหมเราตีไปทางใครดีนะสีแดงชนะสีเขียวนะครับใช่ไหมผมจำไม่น่าผิดนะครับ มีการ์ดอุ้ย3ใบ โอ้โหชิบหายแล้ว โอ้โหทอง3ใบผมจะอดทนไหวไหมอะ แต่ผมว่าน่าจะได้อยู่นะมีไฟ2อันอยู่บนหัวนะครับแล้วก็มีลด attack อีก1อัน ผมคิดว่าไม่น่าแรงมากอะใน turn ต่อไปเรายังไม่สามารถที่จะฆ่าใครได้ถูกไหม เพราะนี้เราจะเก็บ ulti ของออสโลไว้ก่อนนะครับแต่เดี๋ยวดูอีกทีแหละว่าเขาจะ ไปทางออสโลเนี่ยจุดไฟเผาไป1ที แล้ว กัน3ไม่เข้าเลย <laughs> คือผมต้องบอกว่าเราเนี่ยจะต้องเก็บ ulti ตัวอื่นๆถูกไหมแต่ในเมื่อเขามีการ์ดทอง2อันอยู่บนตัวแล้วเราก็ไม่ควรจะเก็บเขาไว้หรือเปล่า ultimate ของเราควรจะเก็บไว้ให้ใครนะอ่ะเอาเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้าผมไม่ ทำอย่างนี้เนี่ย turn หน้าผมอาจจะยับยุยี่ได้นะครับ เอาเลยออสโลส่งมันไปข้างสนามปิ้วอุ้ยโห เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มัน เอฟเฟกต์ชุบชีวิตไม่ใช่หรอใช่ปะแต่มันไม่ชุบเนี่ยนะเอาแล้วถ้าไม่ชุบจริงนี่ของจริง เดี๋ยวไปดูในตาหน้ากันนะครับว่าถ้าผมตีแล้วมันตายเลยเนี่ย แปลว่า
Hello.
มันเป็น passive ที่โอ้ยมันยังชุบกันมา อ่ะไม่เป็นไรเราใช้การทั้งหมดที่เรามีนะครับซึ่งอันนี้แหละจะเป็นปัญหาของเราเพราะว่า มันไม่มี debuff นะครับทำให้ตัวของเคียวเราเองเนี่ยตีได้เบาๆเหลือเกินแต่ เอางี้ดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆละอ่ะลดเกรด ulti ไปเลยแล้วก็ ใส่ debuff ใส่เขานิดนึงนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย โอ้โหการ์ดทอง3ใบ <laughs> นี่แหละครับปัญหา ถ้าไม่ใส่ debuff เข้าไปนี่เราน่าจะหน้าแหกได้นะครับโอเคแหละว่าการ์ดขั้นแรกเนี่ยมันอาจจะลดไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ก็ น่าจะเอาอยู่นะ โอเคโอเคเฮ้ยผมว่าการ์ดมันค่อนข้าง work มากเลยนะครับ เนี่ย ติ๋มๆเลย <laughs> จริงๆผมต้องตายแล้วนะเนี่ย เอาว่ะทุกคนเราจะมั่นใจในเคียวของเรานะครับ แล้วก็ต่อยไปแบบจังนับจังนับอะ ใส่ debuff เพิ่มไป1อันนะครับแล้วต่อยต่อยต่อยอีกรอบหนึ่งไม่รอดผมบอกเลยไม่รอด <laughs> โอ้เสียดายอ่ะคือถ้า ulti ออสโลมันทำให้ชุบชีวิตไม่ได้นี่แม่งเป็นตัวที่โกงมากเลยนะครับโอเคตัวต่อไปที่เราอุ้ย ไม่นะเอ็กคานอได้โปรดกูไม่มีอะไรสู้เลย <laughs> ชิบหายแล้วและใน turn ต่อไปเขาสามารถกด ulti ได้ทั้งหมดถึง2ตัวด้วยกันนะครับ พยายามที่จะฆ่าเคียวของเราก่อนนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าจุดจบของคุณน่ะมันไม่ได้อยู่ที่เคียว เพราะฉันมีอลิสอยู่ด้านหลังยังไงเล่าโอเคทีนี้ออสโลเราจะมี ulti แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง แล้วก็ตีไปที่สีแดงชนะเขียวถูกไหมผมว่าเราทำ damage โดยตรงไปที่เอสคานอร์ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะเราน่าจะทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะขนาดนั้นนะ เพราะถึงแม้เราจะมี ulti ใน turn ต่อไปก็ตามเนี่ยตามดวงของผมนะครับฝั่งตรงข้ามจะมีการ์ดเมอร์ลินคอยที่จะสกัดผมอยู่แล้วล่ะถูกไหมใช้สินั่นแหละโอ้โหอย่าทำให้สถิติของผมมันบิดเบือนนะคุณเมอร์ลิน <laughs> ชื่นฉ่ำหัวใจเลยทีเดียวเชียว แต่ปัญหาของผมอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะผมจะสามารถฆ่าเอ็กซ์คานอร์เขาได้ทันหรือเปล่าต้องดูที่การ์ดต่อไปของเรานะฮะ เฮ้ยตาย ตายอย่างนี้ตาย ไม่รอด เรียบร้อย <laughs> เอาอลิสนางฟ้าไว้ข้างหน้าอย่างนั้นเหรอ โอเคแหละผมต้องยอมรับนะครับว่าในตานี้ยังไงผมก็ต้องโดนลดเกรด ulti อยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ
諦めるのはまだ早いです。
อะ stun แทนเหรอ โอเค เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับงั้นเราก็ลดเกรดของเมอร์ลินไปนะไม่ใช่ลดเกรดของเมอร์ลินผมพูดผิดผมขอโทษ ลด attack ของเมอร์ลินไปแล้วก็ลด attack ของอลิสนางฟ้าแล้วเปิดกล่องนะครับทีนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น combo ที่ค่อนข้างดี ที่ทำให้ และแรงมาก <laughs> ผมว่าเขาตีไม่เข้าออกปะ เพราะว่าขั้น3เนี่ยจะลด attack ถึง 60% นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์ครับไม่มีสิทธิ์ อ้าว ที่อย่างงี้ไม่ตี เอาว่ะมาดูกัน <laughs> นั่นเกาะขั้นหนึ่งนะน่ะ <laughs> เกมนี้ก็จบไปแล้วนะสำหรับ PVP สามัญกับเจ้าออสโลกับฮอคนะครับตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ากันมาเป็นหมาเลยนะคือถ้าพูดถามว่าตัวมันโกงไหมมันก็ไม่ได้โกงนะแต่ผมคิดว่ามันเป็น mechanic ใหม่ในการเล่น PVP ที่ดูสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าสุ่มขนาดนั้นนะ <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะมันเล่นค่อนข้างยากแต่ว่าเล่นได้ค่อนข้างหลากหลายทีมยังไงก็ถ้าใครสนุกนะครับก็มาคอมเมนต์กันข้างล่างนี้ได้เลยนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรยังไงก็ฝากติดตามชมกันต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ ตัวเหมือน Among Us เลยเนี่ย